เงียเพิ่น
เอาเด้อเด้อครับ
คือเป็นแต่เศร้าแต่นอ
เอาแล้วเอาแล้ว
หรือแม่นมื้อเช้าลืมล้างมือบ่เฮ้อ
อืม
กลับบ้านกันแล้วครับถ่ายรูปแล้ว
อืม
เอ้า ผู้เบียร์ครับมื้อนี้มาเยี่ยมเยียนบ่อโคกสะอาดก็ยินดีต้อนรับครับ
ทำงานนะทำงานแล้วครับผม
ผู้เบียร์เพิ่นเซียนเบ็ดในตำนานครับผม เอาสับแล้วครับเส้นหนึ่ง
ปลาปลานิ่นนี่ครับโอ้ปลานิ่นช่วงนี้ปลานิ่นกำลังเข้าครับ
เดี๋ยวประมาณ สักแปดโมงนะครับแปดโมงแปดโมงกว่าๆเดี๋ยว
ปลานิ่นโตงามเลย
ทางเจ้าของบ่อที่ขออนุญาตติดสติกเกอร์ขั้นเบ็ดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้
ปลานิลตัวงามๆใสสวยใสสวย
ขั้นละสองร้อยบาทครับ เอามื้อนี้เฮาเอาราคาเตรียมไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันใหม่แต่ว่า
อ๋อท่านนั่นก็ดึงแล้ว อ้าวปลาเริ่มแล้วเด้อครับผม
สำหรับผมเบิ่งป่าแล้วมื้อนี้พี่น้องเฮาทุกคน
ปลา เอาแล้วท่านนั่นก็เอาแล้ว
ว่าน่าจะพลาดครับ
ท่านนี่เก็บพันแล้วอยู่ครับผมว่าปลาใสงามครับ
ว่าน่าจะพลาดป่า ป่ามันหิวเหยื่อครับพี่น้อง
ใสสวยใสสวย
มันสั่นมันหิวเหยื่อมันมันอยากกินครับ
ปลานิ่นครับปลานิ่น
บาดสีออกมา
ช่วงเสาปลานิ่น
เอ้า ตะไคร้กับปักให้แล้ว ใส่ราคาปักตะไคร้มาท่านเอ้ยปลาใหญ่ครับเสี้ยนเอง นั่นขันปลาได้ยินเสียง ไม่หรือมันกินเงี้ยหรือเนี่ยครับ
อัดนะครับอัดแล้ว
เฮ้ย ท่านเบ็ดพี่โกงค่ะปลายังล่ะเสี้ยนเอง
โอ้ปลาใสงาม ปลานิ่นใสสวย
เสียงตักปลาได้ครับเพราะมันเสียงปล่อยงู เอ้ยปลานิ่นตูเลยแม่พี่น้องเดี๋ยวสิท้ายรูปให้เบิ้งครับ
ปลานิ่นใสสวยอ่ะ
ยกขึ้นเมื่อขนาดเสี้ยนเองโอ้
โอ้ ไม่ธรรมดา
เพิงโล่ครับตัวนี้
เจ๊เองเดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน
นั่น ฟังนั้นเอาขึ้นจริงแล้วครับเฮ้ยมือนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาใสงามเลยครับผมไล่กันเข้ามาพุ่น
เออ ยินดีต้อนรับ เซียนก่อนดอนดูมาแล้วครับเดินทางมาถึงแล้วได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนปิดเบิด
กินดีครับครับ
เบิดสุมุม
ปลาใสสวยใสงาม
สุหมอง นะครับ เขาเลือก
โอ้
เลือกไม้เลือก
ใส่โล่พุ่นนะครับ
หม่องที่เขามักมัก